เอาบรรยากาศมื้อบ่มีงานมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่มีงาน ย่างเลาะ ย่างเลาะอยู่ข้างแผ่นปูนนี่แหละครับ เอากองหินกองทรายมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ นี่นะครับอันนี้เครื่อง เหลืองๆนี่ก็เครื่องโหลดปูนเด้อพี่น้องเด้อเครื่องโกยหินโกยทรายเด้อนี่ นี่อันเหลืองๆอันมีเหล็กก็ดอนี่ เป็นเครื่องโกยหินโกยทรายครับเขาก็จะเอา มันสิมีปุ่งขี้ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนี้ไอ้ที่เขาโกยหินโกยทรายขึ้นไปเนาะครับเนาะ ใส่แล้วมันเอาเสียงไว้ใส่ละ อันนั้นครับนั่นเห็นบ่ นั่นนั่นไอ้สีส้มๆเหลืองๆแดงๆนั่นนั่นแหละครับ มันสิเป็นตัวลาก ลากหินขึ้นไปพุ่นนะครับขึ้นไปยอดพุ่น ก็ลากทรายขึ้นไปยอด เออ เพื่อไว้ถ้าทำการ โหลดปูนนะครับ มันจะมีอยู่สามช่องครับมีช่องหินแล้วก็ช่องทรายแล้วก็ช่องหินทางพุ่นหินก็ มันสิมีเบอร์น้อยนะครับอันทางนี้ก็เบอร์น้อยทางพุ่นก็ เบอร์ใหญ่นะครับ บ่มีงานครับพี่น้องมื้อนี้สิม่อมเข้าป่าเก็บหงเก็บเห็ดคือเก่าบ่ ครับ นี่ครับ เห็นบ่เห็นเครื่องโหลดบ่เหลืองๆอ่ะเครื่องโหลดนะครับนั่นเครื่องโหลดปูน อันเห็นถังๆนี่ก็คือถังปูนครับถังปูน ปูนผงนะครับ เวลา มาส่งเพิ่นก็สิใส่รถเป่า เป่าปูนนะครับเข้าไปในถังนะครับไปเก็บไว้จักตันจักตันก็ว่าไป เวลาโหลดรถก็สิแล่นเข้ามาในช่องนี้แหละครับพี่น้องเนี่ยช่องว่างๆเนี่ยเห็นบ่ช่องใต้ เครื่องเหลืองๆเนี่ยเครื่องโหลดนะครับนั่นแหละ มันก็มีท่อดำๆย่อยไอ้ย่อนลงมา นั่นแหละครับไปคือเขาก็จะโหลดปูน ใส่ไปในเครื่องนะครับ ปูน จักกิโลหินจักกิโลทรายจักโล แล้วก็น้ำจักลิตรจังซี่ครับประมาณนี้แหละแล้วก็ มิกนะครับกวนนะครับกวนให้มันเข้ากันแล้วก็ปล่อยใส่รถนะครับ พอแล้วแล้วรถก็ได้ขึ้นไปสั่งพุ่นแหละครับพูนตาสั่งพี่น้องเห็นบ่ ดูนะครับตาสั่งเห็นบ่ นั่นแหละ มื้อนี้บ่มีงานพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน้าฝนก็เป็นจังซี่แหล้วครับบ่ค่อยมีงานดอก เอาบรรยากาศไอ้ ไอ้รอบๆบริษัทนี่ล่ะมาให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ก็สิบ่เห็นหน้าคน บรรยายปานใดดอกพี่น้อง โค้ชบางโค้ชเพิ่นก็บอกว่าให้ให้ถ่ายเห็นหน้าเจ้าของจักว่าถ่ายอิหยัง ด้นๆเดาๆไปโอ้ยก็สิให้ถ่ายแต่หน้าคนเนาะ เออ เพิ่นเพิ่นว่าคันถ่ายจังซี่ เอ ไอ มันบ่ จำบ่ฮู้เฮาเพิ่นว่าห่วย มันก็สิบ่จำบ่ นี่ครับเอาบรรยากาศรอบโรงงานมาให้เบิ่ง ปวด รถห้างจอดเต็มอยู่หุ่นครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องไอ้ รอบๆบริษัทรอบๆหม่องทำงานของลุงศักดิ์ก็ได้ คันบ่มีงานก็ ก็เงียบเนาะครับเนาะ เงินก็บ่ได้ละบาดนี้กลับไปนอนเล่น เกาดากเจ้าของเล่นอยู่บ้านพุ่นละบาดนี้ ขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามอย่าลืมลืมกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ลุงแน่เด้อ